ครับสวัสดีครับวันนี้วันหยุดเราจะมาทำไอศครีมกะทิสดนะครับ ก่อนอื่นครับต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ ให้เดือดเลยนะครับ ครับนี่คือวัตถุดิบนะครับมีน้ำตาลมีนมสดนมข้น กะทิแป้งเกลือนะครับ ถ่ายเอาเฉพาะอันนี้ ครับตอนนี้ ละลายแป้งกันนะครับ ละลายแป้งมันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้แป้งมันสุกก่อนนะครับ ตอนนี้รอน้ำเดือดนะครับถ้าน้ำเดือดเราก็เอาลงเลย ครับตอนนี้เราก็ ต้มแป้งให้สุกก่อนนะครับ สุกไม่สุกเราดูที่ว่ามันใสนะครับ ต้องใสเลยนะครับแป้งใส เหมือนที่เราทำราดหน้านะครับ แป้งให้ใสครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟไว้เลยนะครับ เพราะกะทิสดเราจะ ไม่ต้อง ต้มน้ำนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็เทกะทิ แล้วก็คน ส่วนผสมกะทิกับแป้งให้เข้ากันนะครับ คนกะทินะครับ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะครับ คนจนเข้ากันนะครับ ครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ก็คนครับ ครับหลังจากน้ำตาลละลายแล้วครับใส่เกลือนะครับ เกลือลงไป แล้วก็คนเหมือนเดิมครับ ใส่เกลือครับ ใส่นมครับ ส่วนผสมทุกอย่างครับใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะไปใส่โถปั่นอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องปั่นแบบโบราณนะครับ ที่ใช้น้ำแข็งนะครับ นี่ก็ใส่นมครับ เราใช้ครึ่งกระป๋องครับนมสด ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่โถปั่นนะครับ นี่เป็นโถปั่นนะครับ ให้มันอยู่ ขีดประมาณนี้ครับ เพื่อจะได้ไม่ล้นถังนะครับ เราก็จะปั่นแล้วนะครับ ปั่นอีกประมาณห้านาทีครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ แล้วเดี๋ยวใส่หัวกะโหลกนะครับ เพื่อปั่นนะครับ นี่ครับเครื่องปั่น ครับ ตอนนี้เราก็ปั่นแล้วนะครับ ใส่น้ำแข็งใส่เกลือนะครับ ปั่นประมาณสิบห้านาทีครับ คอยเติมน้ำแข็งเกลือไปเรื่อยๆนะครับ ครับหลังปักปั่นปั่นเสร็จแล้วนะครับ จะได้เนื้อใส่ไอศครีมนะครับ ใครที่มีช่อง แช่แข็งก็ตักใส่ ชามนะครับ แช่แข็งได้เลยนะครับ ใส่กระปุกครับ ส่วนวันนี้เราจะใส่ถัง ใส่ถังไอติมนะครับ ถังสแตนเลสนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ